โอ้ ฉันเคยโทษว่าความโชคร้ายเป็นสิ่งที่ผิดพลาดในชีวิตฉัน
ในทุกๆวันก็คือวันเหล่านั้น
แน่ใจหรือว่ามันคือความโชคร้ายคุณแซมกรีนฟิลด์เออบ้าอะไรวะเนี่ยว้าว จนกระทั่ง ฉันได้เจอกับเหรียญเพนนีนำโชค อ้า แล้วในที่สุดก็มีบางอย่างเข้ามาเปลี่ยนชีวิตฉัน ใช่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  แล้วเกิดอะไรขึ้นน่ะเหรอ ฉันเผลอทิ้งมันลงชักโครก
เธอทิ้งเหรียญเพนนีฉันลงชักโครกเหรอ
เมื่อกี้แกพูดเหรอ เดี๋ยวฉันแค่อยากได้เหรียญเพิ่มว้าว ว้าว
ทำไมต้องตั้ง password ให้ยาวด้วยฟะเนี่ย มนุษย์ไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่
แล้วที่ไหนอะ
เกาะแห่งโชคไง
ฉันจะไปให้เร็วที่สุดก็ต่อเมื่อนายให้เหรียญฉันมา
งั้นเธอก็ต้องใช้ของพวกนี้
หวัดดี
โอ้ นี่ต้องไปพูดแคร่ฟอยไลน์แน่ๆเก่งมากแม่พูดสาว
ที่นี่ที่ความโชคดีเกิดขึ้นมา
มังกรเหรอ
เธอเป็นตัวเดียวที่สามารถดมกลิ่นหาความโชคร้าย
มีความโชคร้ายอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ
โชคดีอยู่ข้างบนโชคร้ายอยู่ข้างล่าง
ความโชคร้ายเพียงนิดเดียวก็สามารถเปิดตัวการทำงานของเราได้ทั้งหมดเลยล่ะ
นี่เธอโชคร้ายขนาดนี้ได้ไงเนี่ย
โอ้ไม่ว้าว โอ้โคตรของโคตรโชคร้ายเลย
เพราะเธอทำให้มันเกิดไง
สายสัมพันธ์ที่เชื่อมต่อกับความโชคดีได้ถูกตัดขาดไปแล้ว
นี่ฉันทำให้ทุกคนเกิดความโชคร้ายเหรอ เราต้องแก้ไขมัน
แกมาทำอะไรที่นี่อ๋อย่อยดู
ขอให้เราโชคดีแล้วเจฟเป็นไงอ่ะ
หนึ่งสองขึ้นลงเป็นสไตล์หนึ่งสอง
ฉันหมดคำจะพูดเลย
ห้าสิงหาคมนี้ ที่ Apple ที วี Plus